ภารกิจวันที่ สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่ เก้า วันสุดท้ายของทีมลูกหลานพ่อท่านช่วยน้ำท่วม ตั้งแต่จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จนกระทั่งมาถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้มีการแพ็คข้าวสารอาหารแห้งตั้งแต่เช้าเหมือนกับทุกวัน จากนั้นนำไปแจกที่บ้านนางาม บ้านดอนโมง บ้านโนนยาง ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชุดค่ะ ทั้งสามหมู่บ้านถูกน้ำล้อมรอบอยู่เป็นเกาะกลางน้ำเลยนะคะ ทั้งทุ่งนาและโรงเรียนก็ถูกน้ำท่วมเต็มบริเวณค่ะ
ไปตลาดตะเลิดเขาจะออกไทย
ผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านนางามบอกว่า
จริงเนาะ
ตอนนี้
มันเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องดูแลกัน
โรงเรียนหยุดการเรียนการสอนมาหลายวัน แต่ต่อไปจะมาเปิดการสอนที่วัด เพราะไม่อยากให้นักเรียนหยุดนานเกินไปค่ะ
ก็คงจะใช้ พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นครูไปในตัว นะครับบางทีเราก็จะได้พัฒนาผู้ปกครองไปด้วยว่าให้เขาเรียนรู้ว่า ความเป็นครูไม่ใช่ครูจริงๆ ครูอยู่ที่บ้านยิ่งดีกว่าครูอยู่โรงเรียนอีกเพราะฉะนั้นเราจะทำ ทำโรงเรียนให้มากกว่าโรงเรียนทำบ้านก็ให้มากกว่าบ้านให้มันเป็นทั้งบ้านทั้งโรงเรียนไปในตัว
เอาสู้ไม่สู้ โอ้ยเอาแบบมือสูงสูงสู้ไม่สู้ สู้
ส่วนชาวบ้านผู้เดือดร้อนก็ยังคงต้องการการช่วยเหลือต่อไปค่ะ ทั้งในระยะยาวและระยะสั้น ในระยะยาวนั้น ชาวบ้านอยากได้พันธุ์ข้าวมาปลูกทำนาปลังหลังน้ำลด ประมาณช่วงเดือนมกราคมค่ะ และในระยะสั้น ชาวบ้านยังคงต้องการข้าวสาร อาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันค่ะ
อยากให้มันซอยข้าวซอยน้ำ
พันข้าวไปจั่งซั้นแหล้ว
ซอยพันธุ์ข้าวน้ำพันธุ์ข้าวก็บ่มีสิเฮ็ดดิจ้ะนี่ล่ะนี่สำคัญนำพันธุ์ข้าวอยู่ อันแนวปลูกแนวฝังเลยก็แล้วแต่รัฐบาลเพิ่นสิซอยเหลือแล้วแต่เพิ่นสิสงสารวันเถาะ
แล้วไทเฮาได้เก็บเมล็ดพันธุ์หยังไว้เองบ่คะ
บ่ได้เก็บบ่มีแล้วเบิดแล้ว
เอาลงหน้าปีเบิดเลยจ้ะ
เอาลงเฮ็ดทำนาปีเบิดแทบสิบ่เหลือกินพู้นล่ะ
คันคันพันเขาปังกะแต่เฮ็ดไว้ว่าว่าสิต่อก็เฮ็ดหน้าปีนี่ละไว้ว่าสิต่อเฮ็ดหน้าปังบาดนี้มันก็มาท่วมพันเบิดแล้วจักสิได้ไสเฮ็ดหน้าปังก็ได้ ยังบ่ทันฮู้
โดยสรุปแล้วสำหรับการทำหน้าที่เป็นจิตอาสาของกลุ่มลูกหลานพ่อท่านช่วยน้ำท่วมนี้ เป็นการทำโดยจิตใต้สำนึกที่พวกเราทุกคนได้รับการปลูกฝังให้มีความเสียสละ เมื่อเกิดวิกฤตของชาติบ้านเมืองก็มารวมกลุ่มกันเอง โดยมีผู้ใหญ่หลายท่านให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ทำงานการเมืองภาคประชาชน ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยสืบต่อไปในอนาคตค่ะ เหมือนกับที่พ่อท่านได้สอนพวกเราเสมอว่า ไม่รอ ไม่หวัง แต่เราทำ
คือจากการที่เราเป็นเด็กสัมมาสิกขาเนาะพ่อท่านหรือว่าสิกขมาศสมณสิกขมาศท่านก็พร่ำสอนว่าชีวิตเราเนี่ย ต้องมีประโยชน์ตนแล้วก็มีประโยชน์ท่าน นะครับ เราก็อาศัยอยู่ในสังคม สังคมอโศกก็เป็นอีกสังคมหนึ่ง นะครับแต่ว่า พี่น้องที่น้ำท่วมเขาก็เป็นอีกอีกสังคมหนึ่ง ฉะนั้น คิดว่า เราน่าจะ มีอะไรแล้วที่ที่เราพอช่วยเหลือเขาได้เราก็ควรจะช่วยเหลือไม่ไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับ
หลวงปู่ปลูกฝังให้เราช่วยเหลือคนอื่นตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามารู้จักอโศกเนาะตั้งแต่เริ่มเรียนเริ่มรู้จักหลวงปู่ ก็ จริงๆอ่ะตอนเรียนอ่ะเป็นเป็นเด็กดื้อนั่นแหละ <laughs> แต่พอจบมาแล้วก็คิดถึงแล้วก็คิดเพิ่งคิดได้ว่าหลวงปู่สอนสอนอะไรไว้บ้างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนเรียนเนี่ย กฎระเบียบก็เยอะแล้วสอนไม่เหมือนกับข้างนอกเขาสอนกันซึ่งตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเรายังไม่เข้าใจ แต่พอจบมาแล้ว พอได้มาสัมผัสกับชีวิตจริงที่เราไม่ไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบไม่ได้เป็นเด็กไม่ได้มีผู้ปกครองเงี้ยค่ะเราจะเข้าใจคำสอนของหลวงปู่มากขึ้น ค่ะ
ก็เห็นพี่น้องเรามีความสุขก็ดีใจแล้วครับ <laughs> ครับเพราะเขาน้ำท่วมเขาเดือดร้อนอยู่แล้วไง ครับเรามาช่วยก็ ก็แค่ช่วยบรรเทาเขานิดหน่อย ครับ
ภูมิใจคือศิษย์เก่าอย่างน้อยๆก็คือได้รวมตัว รวมตัวกันช่วยสังคมครับเราไม่ต้องขับเคลื่อนด้วยกลุ่มใหญ่ก็ได้แค่กลุ่มศิษย์เก่าเล็กๆนะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มศิษย์เก่าก็ได้ครับ แต่ครั้งต่อไปก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็อาจจะเป็นได้
คือพ่อท่านสอนเราเรื่องการทำงานโดยตรงอะเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่สูทผูกเนคไทพูดในสภาอะไรก็ได้ เราทำงานเอาของให้ถึงมือชาวบ้าน เป้าหมายคือตรงนี้มันก็คืองานการเมืองอะการเมืองคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน คนธรรมดาทำงานเอาของให้กันมันก็คือการเมืองไง มันไม่จำเป็นต้องไปใส่สูทพูดในสภาแปลงบประมาณให้วุ่นวายอะไรแบบนี้ก็คืองานการเมืองเหมือนกัน ชีวิตคนมีความสุข มีบรรเทาความทุกข์จากน้ำท่วมอะไรเงี้ย มันก็เป็นการเมืองอันหนึ่งการเมืองภาคประชาชน
บอกเล่าข่าวโดยทีมงานบุญนิยมทีวี ทีวีเพื่อมนุษยชาติ ทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริงค่ะ